สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาจับฉลากฟุตบอลรายการเด็กช่างทีวี เก้าสิบ ครับ ครั้งที่หนึ่งกันนะครับ ก็คือจากวันที่ สิบหก มกราคม หกห้า ที่กำลังจะถึงนี้ คือตอนนี้ ผมก็อยู่ในช่วงการจับฉลากนะครับ ก็จะมีสาย A สาย B หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด แปด ทีมนะครับ ก็จะมี เทคโนโลยีประชาชื่น บุรณพล กนกอาชีวะ อินทระ นะครับ แล้วก็จะมีกรุงเทพช่าง บางกะปิ ราชสิทธิ์แล้วก็เทคนิคดอนเมืองนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะจับแบบนี้ก็คือ สี่โรงเรียนที่เป็นโฟคิงเนี่ย อินชื่นบูกนกเนี่ย ก็ก็จะจัดเป็นอย่างนี้ เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง เพื่อให้ทั้งทั้งสี่ทีมแยกกันไป สายละสองทีมเพราะว่าเขาเจอกันบ่อยแล้วนะครับ แล้วก็ อีกสี่ทีมมีเทพช่างดอนเมือง บางกะปิราชสิทธิ์เนี่ย ก็จะเป็นเป็นทีมที่สามที่สี่ของแต่ละสายนะครับ ก็เดี๋ยวลองมา จับฉลากดูเดี๋ยวมีผู้ช่วยครับเชิญนิดนึงครับผู้ช่วย อันนี้อันนี้ผู้ช่วยผมนะครับสวัสดีครับอันนี้น้องหมวยเป็นผู้ช่วยนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ ในเนี้ยก็จะมีอยู่สี่ทีมใช่ไหมหมวยก็คือสี่ทีมวางก็คืออินชื่นบูกนกหรือการนี้จะเป็นเทพช่างราชสิทธิ์ ดอนเมืองแล้วก็เทคโนโลยีบางกะปินะครับ อันนี้ผมอยากจะจับสี่ทีมวางก่อนนะครับสี่ทีมวางก่อนอยู่ในนี้นะครับ ขยับขยับ โอเค ผมจับ เอ หนึ่ง ก่อนนะครับ มาลุ้นดูว่า ได้ทีมอะไร เอ หนึ่ง ก็คือ เทคโนโลยีประชาชื่นนะครับ อยู่ทีมอยู่ เอ หนึ่ง นะครับ นี่ผมผมจะเขียนเลยนะฮะ เดี๋ยวชื่อ โอเคนะครับเทคโนโลยีประชาชื่นนะทิ้งเลยปั๊บ อันนี้เพิ่งเห็นไม่เหมือนเลยครับ จับอีกทีนึงนะครับ ผมจับ บี หนึ่ง นะครับ หมูไม่พูดอะไรหน่อยนะ
<laughs>
นี่วันวันแข่งไปด้วยเนี่ย
อาจจะไปอะ
ไอ้ สำหรับทีม บี หนึ่ง คือเป็นนี่ครับ เป็นอินนะฮะอินนี่นะอินนี่นะ
ค่ะ
ทิ้งเลย บี หนึ่ง อินนะครับ โอเค ผมจับ เอ สอง
เอสองค่ะ
เดี๋ยวเข้ามาหน่อยเห็นไหมเนี่ย เออ โอเค เป็นกนกนะครับ เอ สอง เป็นกนกนะครับกนกกนกปึ๊บ อ่าก็เป็นทีมสุดท้าย ทีมสุดท้ายเลยไม่ต้องลุ้นก็รู้ก็คือ บี ยู นั่นเอง นี่นะครับ บูรณพล หรือช่างกลบูรณพลนั่นเองนี่นะ บี ยู ทีมวางแล้วชื่อกนกอินบูที่เหลือเราก็จับทีมที่สามที่สี่ที่สามที่หกต้องสองสายโอเคครับต้องหมวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปั๊บ ผมจะจับ เอ สาม ก่อนนะครับ เป็นอะไรเอ่ย เอ สาม เป็น เทคนิคดอนเมือง นะเทคนิคดอนเมืองนะนี่นะเทคนิคดอนเมืองนะครับดอนนะ โอเค ต่อไปก็เป็น บี สาม บี สาม เป็น บางกะปิเทคโนโลยีบางกะปินะครับบางกะปินะ นี่ฮะ ก็ได้มาแล้วชื่ออินกนกบูดอนเมืองบางกะปิ เหลืออีกทีมหนึ่งก็คือทีมที่สี่ของสาย A ทีมอะไรเอ่ยอันนี้ทีมอะไรเอ่ย ทีมหัวหน้าครับ ราชสิทธิ์
ล่าสิ
ราชสิทธิ์นะครับราชสิทธิ์นะ ปาราชสิทธิ์ ทีมสุดท้ายก็ไม่ต้องรู้เอ้ยไม่ต้องลุ้น เจ้าภาพนั่นเองก็คือเทพช่าง นี่นี่นี่เดี๋ยวนะ นี่ครับเทพช่างนะครับเป็นทีมเจ้าภาพโอเคนะครับเทพช่างนะ โอเค เราก็ได้แล้วคือสาย A ก็มีประชาชื่นกนกดอนเมืองราชสิทธิ์สาย B ก็จะมีอินบู บางกะปิ แล้วก็เทพช่างนะครับ ก็ จับฉลากเสร็จแล้วก็อยากจะให้ ทุกคนนะครับมา ทุกทีมหรือคนอื่นก็ได้มาร่วมบอลงานกิจกรรมบอลที่สิบหก มกราคมหกห้านะครับก็คือเนี่ยมีทีมตามนี้หรือว่าคนที่ไม่ได้เรียนสถาบันนี้ก็มาได้มาสนุกสนานกันนะครับฟุตบอลเด็กช่างทีวีเก้าสิบครับเนี่ยก็เชิญทุกคนแหละใครที่ต้องการมาร่วมกิจกรรมมาดูพวกเราเตะบอลเป็นกิจกรรมกิจกรรมดีๆนะครับส่งเสริมความสามัคคีความสมานฉันท์ของ
ค่ะ
เหล่าอาชีวะของพวกเราเองนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับหมวยเชิญเลยดิ เชิญเชิญเชิญเลยเดี๋ยววันนี้ผมหมวยก็มาด้วยครับอันนี้น้องหมวย
เดี๋ยวจะมาด้วยนะคะมาเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ตามนี้นะครับ